ครั้งหนึ่งหลวงปู่ดู่ได้ปรารภธรรมกับลูกศิษย์บอกว่า อาตมาเคยนั่งมองดูซองยาแล้ว ก็ตั้งปัญหาถามตัวเองว่า เรานี่ปฏิบัติได้1 ใน 4ของศาสนาแล้วหรือยัง ถ้าซองยานี้แบ่งเป็น4ส่วน เรานี่ยังไม่ได้1 ใน 4มันจวนเจียนจะได้แล้วมันก็คลายเหมือนกับเรามัดเชือกจนเกือบจะแน่นได้ที่แล้วเราก็ปล่อยมันก็คลายออก เรานี่ยังไม่เชื่อจริงถ้าเชื่อจริงก็ต้องได้1 ใน 4แล้ว แล้วต่อมาภายหลังท่านก็ขยายความให้ศิษย์นั้นฟังว่าที่ว่า1 ใน 4นั้น อุปมาเหมือนการปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุมรรคผลในพระพุทธศาสนาเขาแบ่งเป็นขั้นโสดาบัน สกิทาคามีอนาคามีและอรหัตผล อย่างน้อยเราเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ ได้พบพระพุทธศาสนาซึ่งเปรียบเสมือนสมบัติอันล้ำค่าแล้ว หากไม่ปฏิบัติธรรมให้ได้1 ใน 4ของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างน้อย คือเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน ปิดประตูนรกให้ได้ ก็เท่ากับว่าเราเป็นผู้ประมาทอยู่เหมือนกับเรามีข้าวแล้วไม่กินมีนาแล้วไม่ทำ ฉันใดก็ฉันนั้น หลวงปู่ดู่เคยพูดเสมอว่า อุปัชฌาย์ของอาตมาคือหลวงพ่อกลั่น สอนว่า ภาวนาได้เห็นแสงสว่างเท่าปลายหัวไม้ขีดชั่วประเดี๋ยวเดียว เท่าช้างกระดิกหูเท่างูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุ คนเล่าให้หลวงปู่ดู่ฟังว่ามีผู้กล่าวว่าการทำสมาธิแล้วบังเกิดความสว่าง หรือว่าเห็นแสงสว่างนั้น แล้วมันเป็นการไม่ดีเพราะเป็นกิเลสมืดๆหลวงปู่ดู่ท่านบอกว่าที่ว่าเป็นกิเลสมันก็ถูก แต่ว่าเบื้องแรกมันก็ต้องอาศัยกิเลสนี่แหละเพื่อจะไปละกิเลสทีหลัง อาศัยกิเลสส่วนละเอียดไปละกิเลสส่วนหยาบ ถึงจะเห็นแสงอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ให้ติดในแสงหรือว่าหลงแสงสว่าง ให้ใช้แสงสว่างให้ถูกให้เป็นประโยชน์ เหมือนอย่างกับเราเดินผ่านไปในที่มืดก็ต้องใช้แสงไฟ หรือว่าจะข้ามแม่น้ำมหาสมุทรก็ต้องอาศัยเรืออาศัยแพ แต่เมื่อถึงฝั่งแล้ว ก็ไม่ต้องแบกเรือแบกแพขึ้นฝั่งไปด้วยหรอก แสงสว่างอันเป็นผลจากการเจริญสมาธิก็เช่นเดียวกัน ผู้มีสติปัญญาสามารถใช้เพื่อให้เกิดปัญญาอันเป็นแสงสว่างภายใน ที่ไม่มีแสงใดเสมอ เหมือนตัวธรรมที่ว่าแสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี ครั้งหนึ่ง